สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชค สอพารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเมื่อนี้ แอดกับพาพี่พาน้องมาที่วัดกุดแห่พัฒนารามครับ มานี่ก็มาเจอผลพารวยครับเพิ่นได้เลขแนวทางมาครับเลขลับวงในว่าซั่นครับ ส่วนสิมีตัวใดแน่พี่น้องกับเขามา ฟังมาเบิ่งนำกันครับตอนนี้ผลพารวยกับพร้อมแล้วครับ ตามแอดมาครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับผมครับ
ับ
ะผลพา
สวัสดี
ผลพา
รวย
ครับ
รวยครับ
ค่ะ
สวัสดีคุณพ่อสสพาโชคนะครับเนาะ
สอ
จ้า
สพารวย
พาโชคสอพารวยครับ
จ้า
และคุณแม่แม่นางพารวยนะครับครับผม
แม่นางพารวยค่ะ
มันนี้ก็จะมีแนวทางนะครับเนาะ รับวงในนะครับ
จ้า
รับวงในมันบ่ครับ
ครับนำมาฝากให้ แฟนช่องนะครับเนาะแต่ละช่องนะครับ
ครับ
ก็จะมีตัวเลขนะครับ ตัวเด่นนะครับเนาะตัวเลข ตัวเลขตัวเด่นนะครับเดี๋ยวจะเขียนให้นะครับ เด่นนะครับ มี ศูนย์นะครับ มีห้านะครับ
เด่นศูนย์เด่นห้า
แล้วก็เด่น เจ็ดนะครับ แล้วก็ เก้านะครับ
เด่นเก้า
ครับอันนี้เป็นตัวเลขเด่นนะครับ
โอ
ครับ
้
ส่วนตัวเลขรองนะครับ
รอง
มีหนึ่งนะครับ มีสองนะครับ
มีหนึ่งมีสองอันนี้เป็นตัวรอง
แล้วก็มีสามนะครับ
มีสาม
แล้วก็มีสี่
แล้วก็มีสี่
มีหกนะครับ แล้วก็มีแปดนะครับ อันนี้
มีห้ามีห้าตัว
ครับ ตัวเลขรองมีห้าตัวนะครับ
แต่ตัวเด่น
อืม
ตัว
มีอยู่สี่
ครับตัวตัวเลขเด่นนี่มีศูนย์มีห้ามีเจ็ดมีเก้านะครับ ตัวเลขเด่น เด่นนี่สำหรับเซียนวิ่งนี่สี่บ่มีขาดทุนนะครับได้ได้ทุกงวดนะครับ
อ๋อ
เพราะว่า
งวดที่ผ่านมาเข่าเข่ามันบ่ครับ
เข้าครับ งวดที่ผ่านมากับเข้าครับ เข้าเป็นตัววิ่งนะครับ
บ่แม่นเขาเป็นจับคู่
ครับเป็นตัววิ่งก็คือเซียนเซียนวิ่งนี่เพิ่นเพิ่นได้ตลอดนะครับ
อืม
คือ
บ่เข้าบ่เข้าสองตัวกับเข้าสามตัว
ครับเส้นแอนซุ่ม
ครับ
อ๋อ
ขยันนี่ว่ามีปัญหามันไป
ครับเซียนขยันนี่คือคือ
อืม
คือคือบ่มีปัญหาคือคือจะได้ได้ได้แน่ๆครับ
ได้แน่
แต่คือเซียนเซียนวิ่งนี่เฮาเฮาสีได้แน่ๆนะครับ เพราะว่ามีมีศูนย์นะครับเนาะ มีห้านะครับ
ๆครับ
มีเจ็ด มีเก้านะครับ อันอันนี้เป็นตัวเลขที่เซียนวิ่งนี่เอาเอาไปวิ่งนี่คือคือบ่มัก
ครับ
อืม
คือบ่มีขาดทุนนะครับ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้เดียวเดียวมาวิ่งวิ่งตัวใดตัวหนึ่งบ่บ่แมนบ่ให้วิ่งตัวเด่นนี่รถที่ครับ
บ่ครับ คือคือให้วิ่งตัวเด่นนะครับแค่สี่ตัว
ครับ
อืม
นี้จะไม่มีขาดทุนนะครับ
แต่ว่าเฮามักชอบตัวใดไก่วิ่งตัวนั้นนั่นเถอะ
ครับใครก็คือให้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 
ให้วิ่งสี่ตัวเลย
เรา ให้วิ่งสี่ตัวได้ไหมครับ
โอ
มันไม่
้
คือเฮาเฮาวิ่งสี่ตัวเนี่ยมันบ่มีขาดทุนนะครับ
ขาดทุน
โอ
คือคือหนึ่งต่อ
้
สี่ตัว
สามนะครับ
สี่ตัวนี่มันสี่ร้อยใช่ไหมล่ะ
ครับ ก็คือหนึ่งต่อสามนะครับคำมันมาสองเท่ากับได้กำไรสอง
โอ
อืม้
นะครับเท่ากับได้กำไรสองนะครับ
งาน
ขันขันมันมาสามเท่ากับได้กำไรหลายแน่นะครับ
โอ
ครับ
คือ้คือคือคือมันบอมีขาดทุนนะครับ
แต่ว่ามันหังเป็นเลขวิ่ง
เป็นเรียกวิ่งครับ แล้วขามันเข่าคือคือคือมันเข่าน้ำกันนะครับ
อืม
ถ้ามันเข่าคือคือมันเข่าน้ำกันคือมันอาจมันสีมาเป็นห้าเจ็ดห้าเก้าห้าศูนย์จังสี่นะครับ
มันมันมาน้ำกันได้มันบ่เลขซุ่มนี่
ครับมันมันมันมาน้ำกันได้
ครับ
นะครับ คือคือมันมาน้ำกันได้นะครับแต่ว่า
แต่ว่างวดที่ผ่านมามัน ได้
เขาเขาวิ่งครับ
เขาเลขวิ่งบ่ได้เขาเลขจับคู่เนาะ
ครับเขาเรียกวิ่งไม่ได้เขาเรียกจับปูนะครับ ส่วนตัวรองเด่นนะครับ ตัวรองเด่นนะครับ มีสองนะครับ แล้วก็มีสี่
อืม โอ้ตัวร่องเด่นนี่เพิ่นวงกลมให้
ครับ
อืม
คือมีสองแล้วก็มีสี่นะครับ ตัวรองเด่นมีสองมีสี่นะครับ ตัวรองนะครับ มีตัวเลขอยู่ หกตัวนะครับ มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีหกมีแปดนะครับ แต่ว่าเป็นร่องเด่นให้แค่สองกับสี่แค่นั้นนะครับ
สองกับสี่บาทนี่ถ้าเฮาจับคู่บาทนี่
การถ้าจับคู่คือเฮาเฮามักมัก มักศูนย์เฮาก็เอาศูนย์ลงมาใส่สองเอาศูนย์ลงมาใส่สี่ใช่ไหมครับ
ครับอ๋อ
มักเก้าก็คือให้เอาเก้าลงมาใส่สองให้เก้าเอาเก้าลงมาใส่ใส่สี่อันนี้คือ
เอาไปใส่เอาไปใส่ตัวเด่น
ครับเอาเอาเอาลงมาใส่ตัวตัวที่เพิ่นวงกลมให้
โอ
ครับตั้ววงกลมไว้
คือคือคือข้างบนนี่เฮาเฮาติลากแล้วมาใส่ตัววงกลมได้เลยนะครับ
เอามาจับด้วยกัน
ครับ
จับใส่กันนะครับ ส่วนตัวเลขที่เพิ่นจับให้แล้วบาทที่นี่ ตัวเลขที่ที่เพิ่นจับให้นะครับ ตัวเด่นนะครับ
ตัวเลขที่จับให้เนาะ
จับให้นะครับ ก็จะมี สี่ ห้านะครับ แล้วก็ ห้าหกนะครับ แล้วก็หก เจ็ดนะครับ แล้วก็ห้า เจ็ด นะครับ แล้วก็ แปด เก้านะครับ แล้วก็ ห้าเก้านะครับ อันนี้เป็นตัวเลข
อืมเพิ่นจับคู่ให้แล้ว
ครับ เป็นตัวเลขเลขเด่นที่เพื่อนจับคู่ให้นะครับ
เพิ่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้ว
เป็นเป็นตัวเลขเด่นที่ที่เพื่อนจับคู่ให้ บาทที่นี่มีมีเด่นพิเศษที่เพื่อนขีดเส้นใต้ให้นะครับ ที่เพื่อนจับคู่ให้เพื่อนขีดเส้นใต้ให้คือ
อืม
ห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็ห้าเก้า
หาเจ็ดแล้วก็หาเก้า
ครับ
โอ้เพิ่นเน้นให้สองคู่
เน้นให้สองหาง
ครับเพื่อนเพื่อนเน้นให้สองหางครับอ่า
สองคู่สองหาง
อันนี้ก็คือคือคือเพื่อนเพื่อนเขียนมาให้จังสิละเพื่อนกันเน้นให้สองหางนะครับ
เพิ่นเขียนมาให้หาคู่
ครับเขียนมาให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้หกคู่
หกคู่นะครับ
หกคู่
หกคู่เน้นให้
หกคู่แล้วก็
เด่นอืมเด่นสองคู่
สอง
เน้นเด่นสองนะครับ แล้วก็มีตัวร่องนะครับ ตัวรองนะครับ ตัวรองนะครับ มีเกียรติเก้านะครับ
อืม
เกียรติเก้านะครับ สามเก้า แล้วก็ เจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ห้าศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์นะครับ
อืม อันนี้เป็นตัวรอง
ครับอันนี้เป็นตัวร่องนะครับ
อ๋อ ตัวร่องนี่มีอยู่หาคู่
ตัวรองมีอยู่ห้าคู่นะครับ
ตัวเด่นมีอยู่หกคู่
ครับส่วนตัวร่องที่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้นะครับ ก็คือเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
นะครับ ตัวเดียว
ตัวเดียว
ครับ
ตัวเดียว
ก็คือเพิ่นขีดเส้นใต้ให้เจ็ดเก้าตัวเดียวนะครับ
เจ็ดเก้าตัวเดียวโคโลเนาะ
ครับ ก็ซึ่งไอ้ตัวเลข ชุดนี้ก็น่าจะตรงตรงกับไอ้หลายสำนักอยู่นะครับเนาะ
แม่นบ่
อาจจะตรงกับหลายสำนักอยู่นะครับ ที่เป็น
ที่เพิ่นใหายมามันบ่ครับ
ให้มานะครับบ่ว่าจะเป็น หลายสำนักนะครับเนาะก็บ่อยากจะเอ่ยชื่อสำนักเพิ่นนะครับ
ครับครับครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ก็คือจะย้ำนะครับเนาะตัวเด่นนะครับ มีศูนย์นะครับ มีห้านะครับ มีเจ็ด มีเก้านะครับ ตัวรองนะครับ มีหนึ่ง มีสองมีสาม มีสี่มีหกมีแปดนะครับ ตัวรองพิเศษนะครับ ที่เพิ่นวงกลมให้นะครับ มีสองกับมีสี่นะครับ คือ ผู้ใดนะครับเนาะกันมักชอบนะครับ ชอบเก้านะครับ ก็ให้เอาเก้าลงมาใส่สี่นะครับ ให้เอาเก้าลงมาใส่สองนะครับ
เอาไปใส่ตัวที่วงกลมให้
คน ครับเอาไปใส่ให้ดึงแล้วมาใส่ข้างล่างที่วงกลมให้นะครับ
ครับ
คนไหนที่ชอบ เจ็ดนะครับ ก็ให้ดึงเจ็ดลงมาใส่สองหรือเจ็ดลงมาใส่ สี่นะครับ
อืมครับ
แต่ว่า แปลกนะครับ ตามที่ผมเห็นเห็นมานี่ เลขที่ ที่ที่มันเข่านะครับ ที่ที่มันเข่าที่ที่ผมเห็น
ส่วนมาก
อืม
เออส่วนส่วนส่วนมากที่ที่มันเข่าในในเลขของเพิ่นที่เพิ่นขีดมานี่
ส่วนมาก
ที่มันเข่าผมเห็นมันเข่าจังสี่มันติเข่ามาจังสี่นะครับ มันติเข่าตัวที่มันติดกันจังสี่นะครับ
โอ้
ตัวที่มันติดกัน
อืม
มันสิมาน้ำกันมันเหรอไป
จังสี่ ครับมันติมาน้ำกันจังสี่บ่ทั้งหน้ากับทั้งหลังจังสี่นะครับ เชื่อมันติมาจังสี่
อืมครับ ก็คือยังอยู่ทั้งเครื่องนี่ก็คือกันมันบ่ครับแถวเครื่องนี่คือกัน
ครับอยู่ทั้งเทิงกับที่คือกันนะครับ
อาจจะเป็นศูนย์ห้าหรือเป็นห้าเจ็ดห้าเก้าไปจังสี่มันบ่
ครับ ครับแต่แต่ว่าที่ที่ที่ผมเห็นนี่มันติมาจังสี่นะครับ อ่างวดนี้อาจจะเป็นหนึ่งสองหรือเป็นสามสี่หรือเป็นหกแปดจังสี่ไหมครับ
อ
งวดืนี้ตามตามที่ผมเห็นมันที่เข่า
ม ตามตามที่สังเกตมาวันไหนไป
ตามที่สังเกตมานะครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นให้เป็นเลขวิ่งนะครับ แต่ว่าเลขวิ่งมันเขา คือผู้ใดวิ่งนี่คือคือมันเข่าเลยนะครับตีตัวเนี่ยมันเข่าแล้วมัน
ครับ แต่จับคู่แล้วพลาด
ครับจับคู่แล้วพลาด
อืม
ครับก็คือวิ่งนี่บ่ขาดทุน
แต่ว่าเท่าที่สังเกตมามันสิออกมาแบบนั้นติ
ครับมันตีออกมานี่ครับ ตัวร่องมันตีออกมันตีออกติดกันทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
หรืออาจจะเป็นสามสี่ก็ได้งวดนี้หรืออาจจะเป็นหกแปดหรือหนึ่งสองใช่ไหมครับ คือมันมันจะเข่าเข่าโตจังสี่
อ๋อ
แต่ว่าเลขเพื่อนจับคู่ให้นี่ กาโอกาสเข่านี่ก็คือคันเข่าในเข่าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
นะครับคันเข่าเนี่ย
อืมถ้าเข้า
ครับคันเข่านี่เขา
คันเข้าเข้าบนล่างติ
เข่าบนเข่าล่างนะครับ ก็คือ
ขออนุญาตให้ฝนจับโซ่ให้นะครับ
ครับ
นั่นเอง
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเบิ่งว่าตัวเลข
นี่นะครับเนาะ
ครับอันนี้เลขเลข เลขวงในเนาะเลขลับวงในครับ
ครับ
เลขลับวงในงวดวันที่สิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด่น ศูนย์ ห้าเจ็ดเก้าเนาะ
ครับ
รอง หนึ่งสองสามสี่หกแปดเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นตัวรองครับ แต่ว่า ตัวเด่นที่วงกลมกับตัวรองที่วงกลมจับดึงพี่น้องโยงมาใส่กันได้เนาะ
ครับ
แต่ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้ก็มี ตัวเด่นมีสี่ห้า ห้าหกห้าเจ็ด หกเจ็ด แปดเก้าห้าเก้าเนาะ แล้วก็มีเจ็ดเก้า สามเก้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับให้พี่น้องไปวิเคราะห์เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผิดถูกกันอยาว่ากันครับก็ขอบคุณโค้ชผลพระรวยหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับที่มาให้แนวทางเนาะ